ส่วนข่าวต่อมานะครับที่น่าสนใจก็คือแนวทางที่กระทรวงการคลังนั้น จะมีการนะครับหารือกันเกี่ยวกับคณะกรรมการนโยบายและกำกับหนี้สาธารณะนะครับในการปรับแผนการบริหารหนี้สาธารณะในการค้ำประกันนะครับเรื่องของหนี้น้ำมันที่เพิ่มขึ้นกว่า 80,000 ล้าน แต่ว่าหนี้สาธารณะที่เกิดขึ้นยังคงเป็นไปตามกรอบครับ คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านก็เปิดเผยในที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและกำกับการบริหารหนี้สาธารณะก็มีความเห็นชอบนะครับในการปรับปรุงแผนการบริหารหนี้ปีงบประมาณ 66 ครั้งที่ 1 สาระสำคัญนะครับก็คือการเพิ่มกรอบวงเงินค้ำประกันเงินกู้ให้กับกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงอีกกว่า 80,000 ล้านบาทให้เข้าไปอยู่ในแผนบริหารหนี้สาธารณะ ซึ่งเมื่อรวมกับเงินที่มีการค้ำไปก่อนหน้านี้นะครับ 30,000 ล้านก็เท่ากับว่ากระทรวงการคลังจะมีการค้ำประกันรวมเป็น 110,000 ล้านบาทครับ จุดนี้เองนะครับส่งผลให้ภาพรวมการบริหารหนี้สาธารณะปี 66 สัดส่วนหนี้ต่อ GDP เพิ่มขึ้นจากร้อยละ 60.43 เป็นร้อยละ 61.42 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังถือว่าเป็นไปตามกรอบบริหารหนี้สาธารณะนะครับที่ตอนนี้กำหนดไว้ไม่เกินร้อยละ 70 และเร็วๆนี้นะครับจะเสนอให้ครม.เห็นชอบแผนต่อไปครับ ทั้งนี้นะครับเดิมทีครม.มีมติให้กระทรวงการคลังเข้าไปช่วยค้ำประกันช่วยเหลือกองทุนน้ำมันได้สูงสุด 150,000 ล้านบาทซึ่งทางพลังงานนะครับอยากให้กระทรวงการคลังเข้าไปช่วยค้ำประกันทั้งหมดแต่ว่ารัฐมนตรีนะครับก็บอกว่าตอนนี้ก่อนหน้านี้เองมีการค้ำประกันให้แล้ว 30,000 ล้านการเข้าไปช่วยค้ำเพิ่มขึ้นอีก 80,000 ล้านบาทน่าจะเหมาะสมนะครับไม่จำเป็นต้องค้ำให้ครบเรื่องของเพดานนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยสถานการณ์พลังงานก็เริ่มคลี่คลายราคาน้ำมันในตลาดโลกก็ปรับตัวลดลงขณะเดียวกันนะครับกองทุนน้ำมันเองก็มีการจัดเก็บรายได้เพิ่มสภาพคล่องได้บ้างแล้วอย่างไรก็ดีเนี่ยในอนาคตหากมีความจำเป็นกระทรวงการคลังก็สามารถทบทวนการปรับแผนบริหารหนี้เพื่อเข้าไปช่วยค้ำเพิ่มเติมได้นั่นเองครับ ส่วนรายละเอียดแผนบริหารหนี้สาธารณะนะครับก็ถือว่าไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรโดยการกู้เงินเพื่อชดเชยการขาดดุลปีงบประมาณ 66 วงเงินกว่า 695,000 ล้านยังคงไว้เท่าเดิมนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เองเนี่ยภาพรวมเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวต่อเนื่องกระทรวงการคลังจัดเก็บรายได้ตามเป้าหมายการท่องเที่ยวปีนี้ก็น่าจะมีต่างชาติเดินทางเข้าไทยไม่ต่ำกว่า 20 ล้านคนครับ ส่วนการพิจารณาการขยายเวลาลดภาษีสรรพสามิตดีเซลนะครับลิตรละ 5 บาทซึ่งจะสิ้นสุด 20 มกราคมนี้ตอนนี้เองอยู่ระหว่างการพิจารณาซึ่งก็ยังไม่สามารถตอบได้นะครับว่าจะต่ออายุหรือไม่ต้องดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแม้ว่าภาพรวมน้ำมันตลาดโลกจะลดลงแต่จะต้องดูราคาดีเซลนะครับที่อ้างอิงจากราคาของตลาดสิงคโปร์เป็นส่วนประกอบด้วยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมย่อโลกเศรษฐกิจนะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดไลค์และกดแชร์และคุณจะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆจาก TNN ช่อง 16 ครับ